ค่ะ เดี๋ยววิจะมา test งานนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นกระป๋องนะคะ กระป๋องสเปรย์นะคะ สีขาว ตัวเล็กตัวที่สองนะคะ เป็นกระป๋องกาแฟเบอร์ดี้นะเล็กๆสีแดงนะคะ ส่วนจุดประสงค์ที่วิ test อยู่ทุกวันนี้นะคะ จุดประสงค์แรกเลยนะคะ ก็คืออยากให้บุคคลทั่วไปหรือว่าคนที่มาชมนะคะ ได้เห็นงานของเราว่างานเราเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะประมาณนี้นะคะ จุดประสงค์ที่สองคือสำคัญ จุดประสงค์ที่สองนะคะ คืออยากให้คนที่สั่งงานนะคะ หรือว่าเจ้าของงานที่สั่งมาทุกตัวนี่แหละค่ะ เรา test ให้ดูว่า วิธีการใช้งานใช้ยังไงนะคะ ดึงยางยังไง ใส่ลูกยังไง safe ยังไงนะคะ หลักๆเลยแค่นี้เลย ส่วนการยิงก็อยู่ที่ตัวบุคคลอีกทีนึงแล้วกันนะคะ การตั้งยางก็อยู่ที่คนใช้ว่ามีแรงดึงมากดึงน้อยนะคะลำช่วยประคองลูกออกไปนะคะค่ะ การตั้งยางนะคะ มีผลต่อการยิงระยะยิงนะคะ ถ้าเราตั้งยางแรง เอาลูกไม่อยู่ลูกก็ปลิวได้ ถ้าเราตั้งยางเบาเขาก็อาจจะหยอดได้ มันอยู่ที่กำลังของเราด้วยนะคะ ว่ามีแรงดึงมากดึงน้อย เดี๋ยววิจะ test ให้นะ ระยะ วิ แรงวิมีระยะเท่านี้เนาะแรงดึงวิมีน้อยเนาะระยะยิงก็จะประมาณ แปดเก้า เมตรอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะ test เลยนะคะ หนังสติ๊กลำเหล็กนะคะ ตัวสั้นปีกอลูนะคะลำแปดมิลนะ อันนี้เป็นปีกอลูสามสิบนะคะ ลูกค้าสั่งกำคอล่องนิ้วด้วยนะ แล้วก็ สายสะพายนะคะ เป็นหูกวินปลดเร็ว เวลาเราถอดนะคะ กดตรงกลางนะ แล้วก็ดึงออกเลยแบบนี้นะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ ข้างล่างนะ กดนะคะ แล้วก็ดึงมา อ่า ทีนี้เดี๋ยววิจะ test ให้นะคะ test ลูกแปดมิลนะคะ เราก็ค้ำนะ ดึงยางนะคะ เข้าหาตัวเรา แบบนี้นะ เวลา test safe นะคะ เดี๋ยวเราใส่ลูกก่อนแล้วกัน อ่ะ ค่อย test อ่ะ ใส่ลูกนะคะ test safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกล เห็นไหมคะ ปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้าย เอากระป๋องแรกก่อนนะคะ กระป๋องแรกจะเป็นกระป๋องสีสเปรย์นะ กระป๋องขาวๆนะคะ อ่า ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะ test อ่ากระป๋องกาแฟเบอร์ดี้นะคะ อ่าค้ำนะคะ ค้ำ ดึงยางเข้าหาตัวเรานะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะ ใส่ลูกนะคะลำแปดมิลเราก็ใช้ลูกแปดมิลนะคะ ความแรงความเบานะคะ อยู่ที่เราตั้งยางนะ ลำเขาช่วยประคองลูกออกไปนะคะ แล้วก็อยู่ที่คนยิงนะคะ ระยะยิงความแรงของยางด้วยนะคะ ใส่ลูกลงไปนะ test safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกล ปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ กระกระป๋องกาแฟเบอร์ดี้นะคะ เห็นไหมคะ